เขาบอกให้ทำเสียงต่ำครับแมวจะรู้สึกปลอดภัยเมียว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 
ฟาร์มแมว เหมียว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 
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะนี่เหมือนลูกตาเสือเฮ้ยอะไรอ่ะมันเป็นเงี้ย แดงๆ
โว้ย ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับยังมีคนที่ไม่ติดตามทั้ง 2% แน่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทำเสร็จแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย
เซนครับ Official.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมไมกี้กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเล่นเป็น Minecraft แปลงร่างเป็นเจ้าเสือน้อยมาช่วยเพื่อนนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับคือผมจะแปลงร่างเป็นตัวเนี้ยตัวเล็กๆอย่างนี้แล้วก็แบบว่าเดินเข้ามาแบบว่าหาพี่แกเว้ยผมว่าพี่แกอาจจะกลัวก่อนอาจจะกลัวแต่ว่าไม่รู้ว่ากลัวหรือไม่กลัวนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราก็จะแปลงร่างเป็นแบบเสือตัวน้อยตัวนิดเนี่ยครับผมแล้วก็เดินอยู่ในป่าอะไรเงี้ยทำแบบพลัดหลงจากฝูงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมเป็นคำว่า FC Mikey ไปรับชมกันเลย เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ผมขอเปิดคลิปก่อนนะครับกลัวพี่แกแบบว่าจะมาเดินเล่นแถวนี้พอดีเดี๋ยวผม game mode 3ก่อนเลยแล้วก็หาตัวก่อนพี่แกบอกพี่แกจะอัดคลิปตอนนี้นี่เฮ้ยผมว่ากำลังจะเปิดคลิปแน่เลยผมว่าไปใกล้ๆก่อน
ว้าว
เอาอยู่ตรงนี้ก่อน
โอ้เอานะครับทุกคนนะครับผมจิมนะครับนี่วันนี้ผมมาเล่น Minecraft เว้ยในหมู่บ้านมูลเลเจอร์นี่ทุกคนดูป่าดิครับผมว่าผมลง mod สัตว์แปลกๆไปด้วยครับผมอาจจะได้
คือผมถามจิมว่าจิมมาจัดคลิปแนวอะไรนะครับพี่แกบอกผมว่า
สัตว์เลี้ยงเท่ๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมหิวมากเลยในกล่องมีอาหารนี่หว่าเดี๋ยวเราออกเดินเล่นดีกว่าครับผมว่าเช้านี้มีอะไรทำเยอะเลยยังไม่ได้ตัดไม้เลยเราลอง
จิมบอกผมว่าจะอัดคลิปแบบว่าแนวแบบว่าสารคดี ใช่แล้วแบบว่าแบบ ตัวอะไรนะเหมือนตัวอะไรนะเหมือนนี่เหมือนแบกิวครับเหมือนแบกิว
โอ๊ย บ้านอยู่สูงยังวะ
แล้วเราก็จะแบบว่าอุ้ยเจอญาติ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าเช้าแต่แม่งจะมืดแล้วแปลกๆนะเอาเป็นว่าเย็นนี้จะไปตัดไม้กันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไม้กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
นี่งับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว คือผมจะไม่ให้จิมเจอตัวผมก่อนนะเดี๋ยวรออันนี้หายตัวอยู่นะทุกคนไม่ใช่แบบ
เอาพอทำขวานทำเครื่องมือได้แล้วจะไปป่าดาร์กโอ๊กก็ได้ผมอยากได้
game mode 1 แล้วบินนะอันนี้หายตัวอยู่
ไม้ dark oak renovate บ้านให้มันสวยๆอะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวตัดไม้ให้หมดก่อนแล้วกัน
เอาไงดีคนแกล้งหน่อยไหมไม่ได้วันนี้เราจะมาช่วยนี่เราจะเป็นเสือน้อยที่แบบว่าเป็นแบบผู้ใจดีเสือน้อยผู้ใจดี
โอเคเรียบร้อยไปครับ let's go let's go let's go
นี่ทำแบบพัดฝูงเราจะ
โอเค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 เฮ้ยทุกคนน้องแมวเหมียว
ผมว่าผมเข้าไป
เหมียวเหมียวเหมียวเขาบอกให้ทำเสียงต่ำครับแมวจะรู้สึกปลอดภัยเหมียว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 
ฟาร์มแมว เหมียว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 
เหมียวเหมียวเหมียว
ไม่ใช่เหมียว
ทุกคนนะผมว่าแมวตัวนี้มันตัวใหญ่เป็นปกตินะครับเนี่ย
เอาผมจะหันไปกัดนะ
เอ๊ะ ไป เดี๋ยวทุกคน หยุดหยุดอยู่ก่อน
เราต้องดื้อก็ต้องดื้อ
นั่งลง นั่งลง เหมือนจะไม่ใช่แมวนะ โหลายนี้ผมว่าน่าจะเป็นแมวหายากอยู่เฮ้ยเขาออกมาจากป่าว่าเขาน่าจะเป็นเสือหรือเปล่าเสือโคร่งอะไรอย่างงี้เอ๊ะลูกเสือครับผมลองลูกขอลูบหัวได้ไหม
เฮ้ยเราต้อง
ลูบหัวหน่อยดิเหมียว เหมียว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 ทำเสียงตามให้ด้วยลูบหัวลูบหัวเฮ้ย หิวเปล่าอุ้ยคอเคลียร์อุ้ยเข้าบ้านเอ้ยเข้าบ้านก่อนนะครับดูผมว่ามันเริ่มจะมืดแล้วเอ๊ะเข้าบ้านไหมมานี่อุ้ยไม่ได้กระดิ่งหาง เกี่ยวขา
เอ้ยผมว่าผมต้องแบบไปกินแมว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 
ลงข้างไหนไม่เก็บ มานี่มานี่มานี่อย่าไปกัดเขา เอ้ยชื่ออะไรดีผมเรียกผมตั้งชื่อดีกว่า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเสือแล้วกันอ่ะเสือมานี่เสือ
โอ้เสือ
มานี่ฮ่าฮ่า
ชื่อเสือ
ไอเสือมา เร็ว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 
เออดีว่ะ
เย้เสือร้ายเสือร้ายอย่าไปกัดใครเขามั่วซั่วรู้เปล่า iron golem ต่อยตายนี่นี่นี่เห็นบ้านด้านบนไหมนี่บ้านเราเองเว้ย
แหมใช่เหรอเพิ่ง
อยู่ได้เลยตอนนี้
เห็นเพิ่งเปิดคลิปเมื่อกี้นะ
เป็นคนดูแลแกเองแกหลงมาใช่ไหมโดนแม่ทิ้งเหรอโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมช่วยโอ้ สภาพหลังนี้หลังนี้หลังนี้เข้าไปเข้าไปไอ้กระดิ่งหางเลย เข้าไปเข้าไปเดี๋ยววันนี้เรานอน
เราจะเข้ามาเฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยว
ลุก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 จะนอนจะนอนจะนอน
มีคน
เอ้ยนอนเอ้ยอย่าไปกัดเขาอย่าไปกัดเขาอย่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 า นอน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 ก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนนอนมันจะเช้าไหมเนี่ยโอ้โหเช้าแล้ว
โอ้ทำเซตด้วยนะ
ไปไปไปอยากไปทำอะไรไหมฮะเราไปล่าสัตว์กันไหม อยากไปไหมเสือฮะอู้วูดีใจครับอันนี้แปลว่าอยากไปล่าสัตว์ผมว่าแถวนี้ต้องมีสัตว์อะไรก็ได้ โอ้ยผมว่าผมต้องทำทางลงบ้านให้มันดูฮารุฮารากว่านี้ละ
เงี้ยวเฮ้ยผม
ผมเจ็บตัวทุกเช้าอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ฮึบฮึบอ๋ออ๋อ
มาค่ะ
โอเคโอเคอุ้ยอุ้ย
อืม
ซอมบี้เด็กหน่อย
โอ้ย
โอ้ย แม่งมามามาอ๋ออ๋ออ๋อยังไม่ตายเลย
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้พอแล้วพอแล้ว โอ้ โอ้
ทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้
ไม่ครับ ไปเจ้าเสือเจ้าอยากจะล่าตัวเลยพิเศษไหมฮะวิ่งนำเลยเดี๋ยวฉันวิ่งตามไป let's go ใส่ตัวได้
เฮ้ยและคุณ
แรคคูนแรคคูนอยากจะล่าแรคคูนไหมหรือแมงมุมดิ
ยำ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 เสือลายเสือลายเสือลายอยากกิน
จัดเลยจัดเลย แรคคูนนะครับ อุ้ยโอ้โห
เสือลายอยากกินเสือลายอยากกินแรคคูน
เจ้าเสือร้ายแข็งแกร่งจริงๆเสือร้ายจริงๆผมก็ชอบแรคคูนนะครับแต่ว่าเหมือนน้องเขาอยากจะกินเอ้ยผมได้หางแรคคูนเอาไว้ทำอะไรได้วะเนี่ย เอาไปเคี้ยวเล่นไหม
ไม่เอาอะ
ไม่เอาไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ย่อย
ไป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 มีตัวอะไรให้ล่าไหมนี่
อยากเสกของจังเอ้ย
ไม่บอกว่าสัตว์มันน้อยมากเลยนะแถวเนี้ยทำไมมันไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิดเลยวะ
ทุกคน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  ผมมีอะไรละผมมีอะไรจะเล่นมีอะไรจะเล่น
อุ้ยเจ้าเสือร้าย
ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย เสือ
ยง
น้อง มานี่ หมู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 ไปล่าหมูล่าหมูล่าหมู
หาไม่เจออ่ะเดี๋ยวรอ
ไปไปไปกินให้อิ่มกินให้อิ่ม
ทุกคน
go
ผมไม่อยากทำแล้วก็เดี๋ยวมาที่ต้นไม้แล้วให้ไปแก
อ้าว ไปไหนอะ กลัวหมูเหรอ <laughs> กลัวหมูเหรอ หนูกลัวหมูเหรอ อะไรอะตัดไม้เหรอใต้ไม้นี่มีอะไรอยู่
ทำเองสิ <laughs> สั่งเสือทำไมวะ
ไม่มีอะ เอ้า
ฉันเป็นเจ้าป่าเลยนะเอาน้ำสิงโตมา
มีอะไรเลยให้ตัดทำไม
ทำดาบ
จะให้ตัดไม้เหรออ๋อจะให้ตัดไม้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเคไม่
กระโดดกระโดด
ผมว่าผมก็มีไม้ผมทำขวานดีกว่าน่าจะ ทำอะไรได้ง่ายดายกว่านะครับโอเคโอเค
ระหว่างนี้แหละผมว่าผมมาหาของ ผมอยากได้ที่มันขยายร่างเว้ยแล้วแบบเอามาแกล้งพี่แกหน่อยดีกว่านี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ต้องตัดไม้ด้วยครับคือผมก็มีบ้านแล้วครับผมมาตัดไม้เพื่ออะไร อุ้ยมีเสียงอีกาด้วยอุ้ยอยากกินอยากกินอ่ะให้ อุ้ยหลามเลยน้องหลามเลยดูดิ
เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้
น่ารักจังวะ ไปต่อไอเสือเนี่ยกัดหมูดิกัดหมูเนี่ยกัดได้เป็นเหรอ
ใส่หัว
<laughs> แล้วเมื่อกี้ อันนี้นี่กินไหม กินไหม
ไม่กินอ่ะ
เอ้า
<laughs>
ไม่กินอ่ะ ทำไมหิวน้ำเหรอ คืออะไรยังไง หนูเป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งตามมาดูคนมันไปไหนนี่เอ้า
ตัวอะไรอ่ะ
ทำอะไร นี่ตัวอะไรนี่อยากกลับป่าเหรออยากเข้าป่าเหรออยากกลับป่าเหรอ ให้ฆ่าตัวนี้เหรอ
ตัวอะไร
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยโหดด้วยนะอุ้ยโหดด้วยนะ
แรงมากแม่ว้าย
อ๋อสีแดงคืออันเล็กสีฟ้าคืออันใหญ่ผมจำได้ละ
อุ้ยเสือหายไปแล้วทุกคนเกิดอะไรขึ้นแล้วผมโดนตัวอะไรไล่เอ้าน้องเสือหายแย่แล้วกูแตกทัวแล้วกูทำอะไรให้มึงนี่
เฮ้ย เฮ้ยชิบหาย
อุ้ยเอ้ากลับมาแล้วเอ้ากูเหลือครึ่งหัวใจ
คือตัวเมื่อกี้มันคือตัวอะไรอะทุกคนแบทเจอร์เหรอ
โอ้น้องไปไหนมาเอ้า ว้าย <laughs> ใจเสร็จมาเดอะฟัคเกอร์ กูถามจริง
อุ้ย
เฮ้ย ไม่ทำไมตัวใหญ่ ทำได้ไงอ่ะเฮ้ยมีอีกป่ะมีอีกป่ะอยากดูอีกอ่ะมีตัวใหญ่อีกป่ะเราไม่ได้เงินใหญ่เลยป่ะ
ไม่ได้ทำ
เราพาดูได้ไหม
อย่าทุกคน
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ไปไหนเนี่ยนี่จะไปไหนน่ะ
เดินป่าฮะ
ไปไหนหนูจะไปไหนไปไหนคะเฮ้ยทำไมเขาหนีผมอ่ะหรือว่าเขาอยากเข้าป่าหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเฮ้ยผมว่าผมลองแบบปล่อยเขาวิ่งเล่นด้วยว่ะลองมองดูเผื่อเขาจะถ้าเขากลับเข้าป่าก็จะปล่อยไปเลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะอยากอยู่ในป่ามากกว่าอะไรอย่างงี้
อย่างนี้ผมจะทำแบบว่าตระกูล
ไม่อยากฝืนเท่าไหร่แต่เขาก็น่าจะกลับมาหาผมแหละเพราะว่าผมอะใจดีมากๆตัวนะครับผมคิดว่าเขาจะรักผมแล้วเขาหายไปแล้วอะเอ้า
เย่ อุ้ยน่ารักจัง
มีคนน้องเสือหายไปแล้วผมต้องใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีน้องเสือเลยครับโอเคครับผมเคารพการตัดสินใจของน้องนะ พี่ยังเห็นอะไรแวบๆผมเห็นอะไรแวบๆเหมือนแบบ
มา
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เล็กลง
ผมจะเอา
อะไรอ่ะผมเห็นเงาเสือตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยเอ้าหายไปแล้ว ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะเหมือนลูกตาเสือเฮ้ยอะไรอ่ะมันเป็นเงี้ย แดงๆเฮ้ย
โว้ย
แปลกๆนะแปลกๆนะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นตัวเสือแล้วเห็นเป็นตาแดงๆแบบกึ่มๆอ่ะผมเลยแบบงงอะไรเงี้ยแล้วน้องเสือไปไหนแล้วครับน้องเสืออยู่นี่ทำอะไร ไปไหน ไปไหน
ปุ๊บหายเตือ
เอ๊ะ เอาหายไปแล้วทุกคน เฮ้ย ทำไมตัวใหญ่งั้น เดี๋ยวกูว่าแปลกๆละ ผมตัวใหญ่ขึ้น ไอ้สุดหรือว่าจริงๆผมเป็นไททัน ผมเป็นไททันเย็ด
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปละ
อ๋อผมวิ่งไม่ได้แล้ว
อุ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
ผมเดินไม่ได้เลยทุกคนทีนี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเดินได้แล้ว
ตอนนี้ผมจะกลายเป็นตัวใหญ่นะครับ
คืออะไรอ่ะแล้วผมตัวใหญ่ขึ้นวะแล้วเสือหายไปไหนเนี่ย
กลายเป็นตัวใหญ่ครับแล้วก็แบบมากินคนในเมืองก่อนดีกว่าไหมจะได้ดูแบบแต่ว่าผมจะไม่กินพี่แกนะจะกินคนในเมืองก่อน
ฮัลโหลครับ ไปไหนนี่ ฮัลโหลครับ อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล นั่นไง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 เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นะไม่น่าใช่เสือเรานะดูที่เราเด็กมันแดกเราเมื่อกี้หรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเย็บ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 
นี่ต้องกินบ้านนะครับแบบกินบ้าน
เฮ้ยมาทุบบ้านทำไมอ่ะเฮ้ย มึงใครเนี่ย น้องเสือไปไหน ทุบบ้านทำไม ทุบบ้านผมทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าหยุดอย่า
จะออน
เอาไม่กัดนี่เอ้า น้องเสือตัวเดิมนี่หว่าทุกคนเอาโตแล้วเหรอ เอาเราไปพังบ้านทำไมหนูไปพังบ้านทำไม ฮะ
เล่นเฉยๆ
พังบ้านทำไมเนี่ย ถามเนี่ย
<laughs> นี่
ซ่อมได้ไหมเนี่ยเรามันซ่อมได้ไหมเนี่ยบ้านเนี่ยฮะมันซ่อมยากรู้ป่ะแล้วซ่อมได้ไหมเนี่ยฮะทำทำไมเนี่ยทำไมดื้อเนี่ยฮะ อุ้ยทุกคนโตเป็นหนุ่มเลยอ่ะ เห็นแล้วขัดใจอย่า
<laughs>
ขอร้องละ เอ้ยอย่าโอ้โห อย่าดื้อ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 อย่าซนอย่าซนอย่าซนเอ้ย เฮ้ย ไม่มีไม้แล้ว เอ้ยทำทำไมอะหนู ไม่ทำไมโตอะไรวะช่วงวัยต่อต้านเหรอทุกคน
ฮิฮิ ฮิฮิ ฮิฮิ
น้องเสือน้องเสือหยุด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 นั่งนั่งลงกินกินกินอ่ะกินกินอ่ะแล้วอย่าดื้ออย่าดื้อ
ฮิฮิ
อย่าดื้ออย่าดื้อ เออดีมากดีมาก ซ่อมแล้วมันซ่อมยากไหมในบ้านเนี่ยฮะไป ทำไมน้องเสือตัวใหญ่ขึ้นทุกคน อ๋อกูตัวเล็กลงเดี๋ยว คืออะไรคือตัวเล็กลงแล้วไม่มีอากาศหายใจอะไรอย่างนี้หรอทำไมผมตัวเล็กลง
ทุกคนครับผมว่า
What
เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าถือว่าหอมปากหอมหอมคอแล้ว
เอ้ยหยุดเลยนะ กูว่าตั้งแต่มีมึงเข้ามาชีวิตกูเริ่มแบบมีสีสันขึ้นในทางที่ไม่ดีแล้วมึงจะไปไหนเนี่ยหยุดหยุดน้องเสือหยุด หยุด
ผมจะไล่ฆ่าเขาดีไหม
ท้อป่ะทุกคนผมท้อแท้
<laughs> ถ้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์แชร์กดไลค์ย้ายผมแปลงร่างเป็นตัวไหนอีกก็เมนกันได้นะครับ
หยุดก่อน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  หยุด ฮะ เฮ้ยทุกคนเหมือนผมเห็นเสือบินได้นะแต่ว่าผมคิดเอง